สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สายวัง หรือบางท่านจะเรียกสายอนุรักษ์นะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มวลสารนี่เม็ดเคืองๆใหญ่ๆนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนิดๆนะครับ จะแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อหานี่ก็จะแกร่งเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม องค์พระมองตรงๆนะครับ ลักษณะจะโยขึ้นไปทางด้านขวามือนะครับ พระเกศนี่ก็จะสะบัดไปทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยซ้ายมือผมนะครับ จะแทงจรดซุ้มส่วนพระพักตร์น่าจะเป็นพระพักตร์รูปไข่นะครับ เราจะสังเกตเห็นลำคอนี่จะขึ้นเป็นป้องยาวเลยนะครับ หัวไหล่นี่ก็จะยกถ้ามองตรงๆที่หน้าอกนะครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับสังคติเลยนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนนะครับ ด้านขวามือผมนี่จะทิ้งลงมาตรงๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรพาดมาที่หัวเข่านะครับ ส่วนฐานทั้ง3ชั้นนะครับ จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ บางท่านอาจจะมอง พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้ลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์ทรงเจดีย์ทรงใหญ่นะครับ เอาตามที่ท่านสะดวกในการมองนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี้ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ รอยแตกรอยแยกนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระลักษณะคล้ายๆกับสังขยาเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อ เม็ดมวลสารเม็ดใหญ่ๆนี่เคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับด้านข้างนี่ก็อีกด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกลานรอยแตกแยกเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนี่ก้อนเคืองๆใหญ่ๆนี่โรยตัวกระจายกระจายเลยนะครับด้านหน้า ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนี่เคืองๆเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสายวังหรือสายอนุรักษ์นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะแกร่ง แก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นก้อนมวลสารนะครับขาวๆขุ่นๆนี้สันนิษฐานน่าจะเป็นปูนเปลือกหอยนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับเห็นนะครับเนื้อหานี่จะ แห้งเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับจะยู่จะยับจะย่นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นด้านล่างนะครับ เม็ดมวลสารนี่ก้อนเคืองๆเลยนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเนื้อหานี่จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับออกมาให้แนวทางหรือครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมนะครับเห็นนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะแกร่งเลยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างรอยแตกรอยแยกเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเม็ดเคืองๆเลยนะครับเห็นนะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นด้านหลังนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นลักษณะคล้ายๆกับผิวคนแก่เลยนะครับ สังเกตเห็นก้อนมวลสารนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคำแนะนำนะครับ ในการลงกล้องหรือผมลงกล้องรายละเอียดเร็วไปนะครับ ผมพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่สักท่านหนึ่งนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม ผมยังอยู่ ที่ศูนย์พระเครื่องใหญ่ชินบัญชรหรือเปล่า ผมได้แยกตัวออกมา 2 ปีแล้วนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า สังเกตเห็นรอยแตกลานรอยแตกแยกนะครับ พิจารณาสภาพธรรมชาติตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน